สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องเบลฟอร์ดค่ะ วันนี้เบลจะพาทุกคนมาดูรถ Next Gen Stormtrak นะคะ เป็นรถ Next Gen ที่เพิ่งเปิดตัวมาล่าสุดเลย เป็นรถที่มาพร้อมกับความหล่อและความอเนกประสงค์ และออปชันเนี่ยบอกเลยนะคะว่าครบจัดเต็มมากๆ และคันนี้นะคะพิเศษตรงที่ว่าคันนี้มีการแต่งหล่อในส่วนของชุด part หน้า Raptor ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนล้อยางนะคะ ให้เป็นล้อ ยี่สิบ ลายออฟโรดก่อนไปดูเบลฝากทุกคนนะคะ กดติดตามกด subscribe สำหรับช่องเบลฟอร์ดให้หน่อยนะคะ แล้วจะได้ไม่พลาดรถหล่อๆที่เบลจะพาชมค่ะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีขาวแต่งหล่อคันนี้ part หน้า Raptor เปลี่ยนล้อยางขอบ ยี่สิบ คันนี้เนี่ยคือรุ่นอะไร อันนี้นะคะคือ Stormtrak ขับเคลื่อน สอง ล้อค่ะ ราคาตัวรถ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน นะคะ ซึ่งจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด เป็นเครื่องเทอร์โบคู่ค่ะ แรงม้า สองร้อยสิบ แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะสำหรับรุ่น Stormtrak มีพี่ๆถามมาว่ามีทั้งหมดกี่รุ่นย่อย บอกเลยค่ะ มีแค่ สอง รุ่นย่อยเท่านั้นนะคะ ซึ่งภายนอกเนี่ยบอกเลยว่าแยกกันไม่ออก เพราะว่าเขาเหมือนกันหมดค่ะ มีทั้งแบบขับเคลื่อน สอง ล้อ และขับเคลื่อน สี่ ล้อค่ะสำหรับด้านหน้าเนี่ยคันนี้นะคะที่เห็นหล่อๆแบบนี้เนี่ยเรามีการใส่ในส่วนของชุดหน้า Raptor นะคะ ชุดหน้า Raptor คืออะไร นี่เลยค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะ FORD ขนาดใหญ่นะคะ ยกแบบของ Raptor มาเลย ซึ่งได้ในส่วนของตัวกันชนด้านล่างด้วยนะคะ กันชนด้านล่างคันนี้ก็มีการเปลี่ยนค่ะ เป็นแบบ Raptor เลย มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็รองรับในส่วนของเซ็นเซอร์ที่มากับตัวรถ Stormtrak มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าถึง หก จุดเลยค่ะ พร้อมทั้งตัวกล้อง กล้องนะคะ อันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็คือกล้องมองรอบคันเลยนะคะ ถามว่าชัดไหมชัดมากๆนะคะ เดี๋ยวเบลจะพาดูว่าตัวกล้องที่บอกว่า สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยมันเห็นในมุมมิติไหนบ้างนะคะสำหรับตัวหนังสือคำว่า Ranger ด้านบนบนฝากระโปรงด้านหน้า อันนี้ได้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานตัวรถนะคะ ไม่ต้องติดเพิ่มเติมเลย ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะคะ ก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเช่นเดียวกัน เป็นไฟหน้าอัจฉริยะค่ะ ในส่วนของไฟหน้าแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าถ้าพี่ๆเดินทางไกลนะ ถูกใจแน่นอนค่ะ ไม่ต้องมานั่งคอยปรับในส่วนของไฟต่ำไฟสูงนะคะ เขาจะปรับหาองศาเองอัตโนมัติค่ะ สำหรับด้านข้าง ชุด part หน้า Raptor เนี่ยเขาก็ให้มาในส่วนของคิ้วซุ้มล้อด้วยนะคะ ซึ่งคิ้วซุ้มล้อของชุด Raptor เนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์นะคะ จะมีขนาดประมาณ หก นิ้ว แต่ว่าค่อนข้างจะ slim กับตัวรถไปนะคะ แล้วก็ล้อยางด้านล่างค่ะ เดิมๆนะคะ ตัว Stormtrak เนี่ยจะได้เป็นยางจากโรงงานเนี่ยเป็นยางชนิดแบบ Highway Terrain เน้นนุ่มเงียบนะคะ ขนาดสเปคจะเป็น สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ แล้วล้อแม็กของ Stormtrak เนี่ยก็คือจะเป็นล้อสีดำมีคลิปสีแดง แต่คันนี้บอกว่าอยากให้หล่อกว่านั้นจัดแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เราเปลี่ยนตัวยางเป็นสเปคแบบ Lug Terrain นะคะ หรือว่ายาง Lenso Lug Terrain นั่นเองก็จะเป็น ยางสำหรับออฟโรดนะคะ ก็จะมีดอกยางเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็คันนี้เลือกใช้ยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ ล้อแม็กอันนี้นะคะก็เป็นลายมาใหม่เลยนะ แล้วก็ยอดนิยมมากๆเลยค่ะ ก็เป็น offset ศูนย์นะคะ ก็จะ มีมิติรับกับในส่วนของตัวคิ้วซุ้มล้อนะคะ ถ้าไม่ชอบสไตล์ล้อยื่นจัดทรงแบบนี้ได้เลยค่ะ คันนี้ที่เห็นสูงๆแบบนี้เรามีการยกความสูงตัวรถขึ้น สอง นิ้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวปีกนกปรับองศาได้ค่ะ เป็นของ Profender นั่นเองนะคะสำหรับการเปลี่ยนปีกนกถามว่าข้อดีคืออะไรนะคะ เวลาที่เรายกความสูงตัวรถขึ้น ตัวองศาของปีกนกอะค่ะมันก็จะแหงนขึ้นเนาะเราเลยใส่ตัวปรับนะคะ ให้ตัวองศาของปีกนกเนี่ยเป็นมาตรฐานเหมือนเดิมนะคะ ด้านข้างค่ะ มาดูกระจกมองข้างก่อน กระจกมองข้างของ Stormtrak นะคะ เขาจะทำมาเป็นสีดำเงามาพร้อมไฟเลี้ยว แล้วก็มีตัวกล้องนะคะที่ซ่อนอยู่ใต้กระจกมองข้างทั้งสองฝั่ง ก็คือเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะคะ ในเลนส์ของกระจกมองข้างก็มี blind spot คอยแจ้งจุดอับนะคะ เวลาที่เราขับรถมีรถมาทางด้านซ้าย ด้านขวามุม สี่สิบห้า องศาเราสามารถเห็นได้ค่ะ เขาจะเป็นสัญลักษณ์เตือนสีส้มค่ะ ด้านบนค่ะ ไม่พูดไม่ได้เลยนะ เพราะว่าตัวราวหลังคาของ Stormtrak เนี่ยเขาเป็นเอกลักษณ์ ถ้าเห็นราวหลังคาใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แน่นอนเลยเขาคือรุ่น Stormtrak ค่ะ ที่ทำออกมาเนี่ยเพื่อรองรับในการใช้งานอเนกประสงค์มากๆ ปกติเนี่ยราวหลังคาด้านบนของตัวรถจะเป็นแนวเดียวกับตัวรถแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ Stormtrak เนี่ยเราสามารถปรับระดับของตัวราวหลังคาให้เป็นแนวขวางรองรับการบรรทุก กรณีถ้าพี่ๆต้องการบรรทุกของนะคะ ให้เอ่อเขาเรียกว่ามันสามารถอเนกประสงค์มากขึ้นเนาะ วางขวางได้นะคะ วางระนาบเดียวกับตัวรถก็ได้ วางแนวยาวก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ ตัวอักษรคำว่า Stormtrak จะมีทั้งสองฝั่งให้เลยนะคะ เป็นตัวหนังสือสีดำขอบแดงค่ะ บันไดข้างก็เป็นแบบสปอร์ตนะคะ เน้นเป็นสีดำ มีขนาดใหญ่ทำให้เวลาเราก้าวขึ้นลงเนี่ยค่อนข้างสะดวกค่ะ สติ๊กเกอร์เนี่ยลายแบบนี้นะคะ ก็ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็จะเน้นเป็นโทนสีขาวดำนะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะเลือกเป็นขับสองขับสี่ เรามีสติ๊กเกอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ให้แบบนี้เลยค่ะ มาดูที่ด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ เห็น sport bar นี้ไหมเอ่ย นี่เดี๋ยวเราจะเลื่อนให้ดูนะคะ เราสามารถเลื่อนได้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยมีตำแหน่งในการล็อกของตัว sport bar ทั้งหมดถึง ห้า ตำแหน่งนะคะ เพื่ออะไรถ้าสมมุติว่าพี่ๆเล่นเรือแคนู หรือขนไม้หรือขนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแนวยาว เราสามารถเลื่อนตัว sport bar ด้านหลังเนี่ยเพื่อมารับกับของนะคะ แล้วก็วางขวางแนวยาวได้เลยนะคะ ก็เพื่อการใช้งานโดยเฉพาะเลย ไฟท้ายค่ะ สำหรับในส่วนไฟท้ายของรุ่น Stormtrak เขาก็เป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะคะ เวลาติดเนี่ยมันก็จะติดเต็มเป็นเลขเหมือนเลขสามเนาะ ก็สวยงามค่ะ แล้วก็ฝากระบะท้ายค่ะ ฝากระบะท้ายเรามีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามให้ แล้วก็มีตัวล็อกนะคะ อันนี้คือตัวล็อกฝากระบะท้าย ความพิเศษของ Stormtrak คืออะไร เวลาเรากดล็อกนะคะพี่ๆ ปกติถ้าเป็นกระบะทั่วไปเนี่ยล็อกประตูรถแต่ฝากระบะท้ายยังเปิดได้ แต่ในส่วนของ Stormtrak นะคะเขาได้เหมือนใน Raptor เลยก็คือพอเรากดล็อกรถปุ๊บ ในส่วนของฝากระบะท้ายไม่สามารถเปิดได้นะคะเขาล็อกตามประตูรถเลยนะคะกันชนท้ายค่ะ เป็นกันชนท้ายสีดำเงามาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังให้ถึง หก จุด กล้องก็มีเซ็นเซอร์ก็มี บอกเลยว่าครบกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ มาดูที่ liner ด้านหลังค่ะ สำหรับกระบะ liner นะคะของ Stormtrak ก็จะเป็นลอนเลี่ยมนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ พร้อมทั้งด้านหลังเนี่ยเขามีให้ในส่วนของตัวจ่ายไฟด้วยนะ ก็จะเป็นช่องจ่ายไฟนะคะ เหมือนใน Wildtrak เลยก็คือเป็นช่องเอ่อ power outlet แล้วก็เป็นช่องปลั๊กนะคะ ขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ เอาไว้สำหรับพี่ๆที่เล่นเต็นท์นะกางเต็นท์นะคะ ก็สามารถใช้ไฟตรงนี้ได้ และยังอีกรุ่นหนึ่งคือความพิเศษอีกแบบหนึ่งคือเขาสามารถเพิ่มในส่วนของตัว roller ได้ด้วยนะ แต่คันนี้ไม่มี roller นะคะ สำหรับด้านในค่ะ ด้านในของ Stormtrak นะคะ การตกแต่งเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นสีดำแดงนะคะ ก็คือเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Stormtrak แล้วก็มีปักคำว่า Stormtrak ที่เบาะด้านหลังนะคะ การปรับเบาะเนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งหมด แปด ทิศทางค่ะ คู่หน้าเลยนะ ทั้งคนขับและคนนั่งค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาพร้อมมาตรวัดหน้าจอเรือนไมล์ขนาดใหญ่ใหญ่กว่า Wildtrak มาพร้อมกับตัววัดรอบด้วยนะคะ เป็นจอขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ พวงมาลัยนอกจากจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วมาพร้อมกับตัวระบบ Cruise Control ที่เป็นแบบ Stop and Go นะคะ หน้าจอขนาดใหญ่ตรงกลางค่ะ สิบสอง นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายค่ะ แอร์จะเป็นแบบอัตโนมัติแยกปรับซ้ายขวาอิสระค่ะ ด้านล่างให้มาในส่วนของตัว Wireless Charge นะคะ เพื่อความสะดวกสบาย เราสามารถชาร์จโทรศัพท์แบบไม่ต้องใช้สายค่ะ ในส่วนของเกียร์ค่ะ แน่นอนเลยเกียร์แบบนี้นะคะ ปกติเราจะเห็นแต่ใน Raptor นะ Stormtrak ก็ได้เช่นเดียวกันเป็นเกียร์ไฟฟ้าค่ะ หรือเรียกว่า e-shifter นั่นเองนะคะ เกียร์นี้นะคะก็จะมาพร้อมในส่วนของระบบการเข้าจอดอัจฉริยะด้วยนะคะ ไม่ธรรมดาเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาดูนะคะในส่วนของความชัดของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาในรุ่น Stormtrak กันค่ะ ว่าชัดขนาดไหนนะคะ และใช้งานยังไง ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขนาดจอนะคะ อันนี้จะเป็นจอ Sync โฟร์ เอ ซึ่งได้ขนาดอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ จอตรงนี้เนี่ยรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย และเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ จอตรงนี้ก็จะเป็นจอแสดงภาพด้านหลังนั่นเองนะคะ นี่ อันนี้คือ การเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ จะมีเส้นบอกด้วยนะคะ ซึ่งเส้นบอกตรงนี้เนี่ยเขาจะปรับตามการเลี้ยวของพวงมาลัยเรา หรือว่าเวลาเราหมุนพวงมาลัยเนี่ยเส้นมันก็จะหมุนตามเห็นไหมคะ เป็นองศาการเลี้ยวตามล้อนั่นเอง อันนี้คือเปลี่ยนเป็นหมุนซ้ายแล้วนะ เห็นไหมคะ โอเค ต่อมาค่ะ ในส่วนของโหมดของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ดูจากด้านล่างนะคะ เราสามารถเลือกมุมในการมองได้นะคะ หรือกดบวก นี่ค่ะ กดบวกแล้วเราก็เลือกมุมมองนะคะ ว่าเราอยากดูมุมฝั่งไหน อย่างเช่น ถ้าเราต้องการดูมุมฝั่งขวา นี่ค่ะ กดถอยหลังออกนะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการดูในโหมดของการมองแบบรอบคันนะคะ อันนี้คือรอบคันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมองจากด้านหลังนะคะ อันนี้คือตัวเซ็นเซอร์ค่ะ อันนี้ก็เป็นด้านหลังเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นแนวมุมบนค่ะ มุมสูงบนลงล่างนะคะ นี่สัญลักษณ์อันนี้คือประตูปิดไม่สนิทนะ นอกจากกล้องที่ชัดแล้วนะคะ บอกเลยว่าแอร์ของรถ Stormtrak เนี่ยเย็นมากๆเลย เดินทางไกลนะคะ บอกเลยอากาศร้อนแค่ไหนนะ ประเทศไทยนะ แอร์ของรถ Ford เอาอยู่ค่ะ แน่นอน อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็พาชมรถ Stormtrak แต่งหล่อชุดหน้า Raptor พร้อมล้อ ยี่สิบ นะคะ ให้พี่ๆดูแล้วนะ ยังมีอีกนะคะ Stormtrak ใส่ part หน้าเหล็ก เอาไว้ติดตามกันคลิปหน้านะคะ ก็ฝากพี่ๆนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมกดติดตามกด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดรถหล่อๆจากเบลฟอร์ดนั่นเองสำหรับวันนี้ฝากช่องทางการติดตามนะคะ สามารถติดตามทางช่องเบลฟอร์ด Facebook หรือโทรหาสอบถามแคมเปญโดยตรง ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า ห้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า ค่ะ ไปแล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ